เห็นไหม
<laughs> น้องดูใช่ไหม ให้น้องดูใช่ไหมลูก เอามาถ่ายวิดีโอ มีการจำเรื่อง น้องดูใช่ไหมลูกหืมหืม หืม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  น้องรู้ไหม หืม น้องรู้ใช่ไหม หืม
เอาเล็บจิกแม่ เอาเล็บจิกแม่ลูก หืม เอาเล็บจิกแม่นั่น จ้า ไอ้ลูกโน้นเนอะไอ้ลูกโน้น ไอ้ลูกโน้น ลูกโน้นไหมลูก ไอ้ลูกโน้นนี่ ดึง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  ลูกโน้นมา